ว้าววันนี้เป็นบรรยากาศที่ดีจริงๆเลย ฮะ นายทำอะไรของนายเนี่ย
ฉันต้องการหมวกนั่นหมวกนั่นมันเท่
โทษทีพวกคือหมวกน่าจะต้องใช้ทำงานอะ แล้วเป็นหมวกสำคัญต่อฉันด้วย อ่ะเอาหมวกนี่ไป ไม่ต้องโวยวายอีกนะ
ไม่เอาเว้ย
อะไรของมันวะ
ฉันต้องการหมวกนั่นเดี๋ยวนี้บอยก็ไม่เอาหมวกนั่นเอามานะ
เฮ้ย วิ ถ้านายไม่หยุดนะฉันจะใช้กำลังกับหมวกไอ้ได้
ขอโทษนะคะคือแฟนฉันมันเป็นบ้านะคะคือเขาเกิดอุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆนะคะขอโทษด้วยนะคะ
นี่ก็ได้
ฉันต้องการหมวกนั่นเดี๋ยวนี้
งั้นพวกเราไม่ต้องไปสนใจหมวกนั่นดีกว่ามันก็เป็นแค่หมวก น่ะไม่ต้องห่วงนะไปกันเถอะ หีนั่นอะไรอ่ะ ทุกคนคะคือขอประทานโทษด้วยนะคะคือขอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน